สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมมิสเตอร์โรสเมตันอีกรอบนะครับผมก็วันนี้จะไม่ได้มา cast เกมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็วันนี้จะมาโชว์ Easter Egg ในเกม Grand Theft Auto San Andreas หรือ จี ที เอ San เองนะครับผมก็ไม่รู้จะหาไปเก้าอันแรกอันไหนดีก็เอาอันนี้มาก่อนละกันทำมั่วๆนะ โอเคก็มาดูอันที่อย่างแรกเลยนะ อันดับหนึ่งนะ นี่ฮะ ในคลาสกินเบลในเมืองในแถวๆเอ่อแองเจิลพายนะ ก็จะมีเอ่อถังขยะนะ นะฮะถ้าซูมไปดีๆมันจะเป็นเลขสามนะ แล้วข้างในถังขยะนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนมีโปสเตอร์ มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่โปสเตอร์ มันเป็นเหมือนแผนที่ในเกม Grand Theft Auto Vice City นะ จี ที เอ Vice นะ แล้วก็ข้างหน้ามันจะเป็นเลขสามก็คงจะหมายถึง จี ที เอ สาม เหมือนกันนะ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเอ่อเดี๋ยวเว็บอะไรไม่รู้นะ ผมลืมแล้วนะ ผมลืมแล้วนะครับผม ก็โอเค มาดูกันที่อันดับที่สองนะ ก็ในภารกิจที่เราไปทำกับแคทเธอรีนานะ ในตอนแรกๆเลยอะที่เราไปเจอมาแรกๆนะ มันที่มันให้เราไปปล้นไอ้รถน้ำมันนะ ซึ่งไอ้ที่มันยิงกระจกอะที่มันบอกกระจกกันกระสุนนะถ้าเกิดมองไปดีๆ มันจะเห็นคำที่มันเขียนว่าแม็กพายนะ ถ้าใครไม่รู้แม็กพายคืออะไรก็คือแม็กพายคือเกมที่ Rockstar เขาทำมาเป็นเกม เป็นอีกเกมหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ จี ที เอ นะ แต่ว่ามันไปโผล่ในนี้ได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ผมว่าทาง Rockstar คงจะตั้งใจมาทำให้เป็น Easter egg นะ ถ้ามองดีๆนะ ถ้าเกิดใครที่ทำภารกิจนี้ก็จะรู้กันนะ โอเค อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน San Andreas นะ แต่ว่าอันนี้ผมขอเอามาสนทนาอะไรกันหน่อยนึงแล้วกัน ก็ถ้าเกิดคุณเล่นเกม จี ที เอ Vice City นะ พอดีผมไม่เล่นนะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ส่วนไหนของ Vice City นะ เวลาเกิดคุณเล่นนะ คุณ คุณก็ก็ให้คุณสังเกตตึกที่มันสูงๆ แล้วก็สังเกตที่มันเขียนว่า ดี ที Hotel อะไรสักอย่างนะ แล้วก็ให้คุณมองไปที่หน้าต่างตรงที่มันเปิดไฟนะ มันจะเปิดไฟเป็นรูปอะไรก็ คุณก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นรูปอะไรนะ จะบอกกันก็บอกจะบอกให้ก็ได้แล้วมันก็คือว่าวนั่นเองนะ โทษทีนะโทษที แล้วก็มันแล้วก็ในส่วนหนึ่งของน่าจะเป็นของไชน่าทาวน์นะ ในเมืองซานเฟโรนะ มันจะชื่อร้านจิกิเธียเตอร์นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ในลาสเวนตูรัสหรือซานเฟโรนะ ก็ถ้าเกิดคุณมองดีๆ คุณก็จะเห็นไอ้สีเขียวๆนี่นะ เนี่ย เป็นเหมือนตัวอะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามันเอ็นเนี้ยมันเป็นสิ่งของที่ให้ตัวเราไปเก็บใน จี ที เอ Vice City นะ มันจะมีของอันนี้ให้เก็บนะ เนี่ย เก็บให้ครบร้อยที่มันจะได้อะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย แล้วมันก็จะมีแบบนี้ให้นะและในนี้มันก็แบบมาโผล่เฉยเลยนะ ก็ประมาณนั้นนะ มันอยู่ใน จี ที เอ Vice City นะ ก็เป็นของให้เราเก็บนะ ประมาณนั้นนะ ก็น่าจะอยู่ในแถวๆไชน่าทาวน์นะ เพราะว่าเป็นภาษาจีนนะ โอเค ผมต้องเปิดภาพจากแกลเลอรี่ดูนะโทษทีแล้วกันที่เกียจตัดต่อเยอะ แล้วก็อย่างที่สามนะ ก็ถ้าเกิดเราไปทำภารกิจของ Big Smoke นะตอนตอนจบอะ แบบทำภารกิจ Just Business นะ ที่มันให้เราขับรถ ให้เราที่มันให้เรายิงในพวก รัสเซียที่มันไล่ยิงเรานะ ก็เกิดดูดีๆ มันจะเป็นเหมือนยังไงเป็นหุ่นเหล่ตัวนะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่แบบเหมือนชักว่าวนะ แต่ว่าผมจะไม่เอามาให้ดูเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิบแปดบวกนะ ก็เอาไอ้นี่มาให้ดูก่อนแล้วกันนะ มันจะเป็นหุ่นเหมือนจับว่าวอยู่นะ ก็คือมัน มันเป็นประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดคุณไปทำภารกิจนะ คุณก็จะเห็นนะ ตัวกลางเลยนะ ตัวตรงกลางเลยอะที่มันจะเป็นตัวตรงกลางอะนะแล้วแบบมันไม่มีหัวนะ มันมีแต่มือแล้วแบบมือถือว่าวอะนะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วเกิดคุณลงไปในสถานีตำรวจเมืองอ่าน่าจะซานเฟโรนะ ก็เกิดคุณลงไปคุณก็จะคุณเข้าไปในโรงสถานีตำรวจนะ ก็คือแบบ น้อยมากที่จะเห็นแบบตำรวจทำร้ายประชาชนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะ มันก็จะทำร้ายประชาชนไม่รู้ว่าทำไมนะ โอเคนะ แล้วก็ อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะลืมนะ ก็เดี๋ยวไปผมขอย้อนกลับไปดูก่อนนะ มันเท่าไหร่แล้ววะแป๊บนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันดับที่เจ็ดแล้วนะ ก็เกิดใครไปอยู่แถวไววูดนะ ก็จะเห็นป้ายที่มันเขียนว่า Vinewood Cowgirl นะ ซึ่งเป็นป้ายใหญ่เลยนะ เป็น Candy Suck in Vinewood Cowgirl นะ มันจะเป็น เหมือนยังไงอะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นป้ายโปรโมทนะ ว่าแบบเหมือนไอ้ Candy Suck นี่จะมาอยู่ใน Vinewood ไอ้มาที่นี่นะ ในลอสซันโตส Vinewood นะ ก็ คือเขาเป็นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Candy Suck เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนยังไงดาราหนังโป๊นะใน จี ที เอ Vice City นะ ถ้าเกิดใครทำภารกิจของมันก็จะเห็นนะ ถ้าเกิดใครไปซื้อธุรกิจไอ้สตูดิโอหนังโป๊ก็จะเห็นนะ แต่อันนี้เขาเหมือนจะเป็นแค่ cameo เฉยๆมั้ง แบบไม่ได้มีตัวตนอยู่ในเกมนี้จริงๆ แต่แบบเหมือนเป็นแค่ Easter egg ให้เห็นเฉยๆนะ ว่าน่าจะประมาณนั้นนะ โอเคอะไรเลยวะ ผมขอนับถอยหลังไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมลืม ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ดับที่แปดนะ ก็ถ้าเกิดมองไปในถังขยะก็จะเห็นเป็นแผนที่ในเกม จี ที เอ Vice City นะอันดับที่แปดแล้วนะ ก็จะเห็นเป็นแผนที่ใน จี ที เอ Vice City นะ ก็ลองมองไปได้นะที่ Cluckin' Bell แถว Angel Pie นะ ก็จะเห็นนะ โอเคอันดับที่เก้าแล้วนะฮะ ก็ อืม ถ้าเกิดคุณอยู่ในเมืองซานเฟโรนะ ก็ที่ใกล้ๆกับชานเมืองหน่อยหนึ่งก็คุณก็จะเห็นตึกแล้วมันก็จะมีโปสเตอร์ของ เกม จี ที เอ Vice City นะ ก็ถ้ามองดีๆนะ มันก็จะมีบอกอยู่นะ ก็เต็มไปหมดเลยนะ ก็ประมาณนั้นนะ นะฮะ โอเค แล้วพออันดับที่สิบนะ ก็ ถ้าเกิดคุณทำภารกิจของอีแคทเธอรีนานะ ก็คือถ้าเกิดคุณขึ้นมาบนบ้านมันนะ ขึ้นมาบนเขาบ้านมันนะ คุณก็จะเห็นหลุมศพสามศพ แล้วก็มีพั่วด้วยนะ เนี่ยฮะ มีสามศพน่าจะเป็นศพผู้ชายทั้งหมดเลยนะ ผมเดาว่าในหนึ่งในนั้นคงจะมีนิโกเบลิกนะ เพราะว่าทาง Rockstar Games เขาเคยบอกมาแล้วว่ามันในหลุมศพสามศพเนี้ยมันจะมีศพของนิโกเบลิกนะ แล้วก็แบบมันมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วแบบ หนีไปอยู่เมืองไปแบบไม่เชิงหนีเราก็เหมือนแบบยังไงครับเคลื่อนแบบย้ายตัวเองไปอยู่ไลเบอร์ตี้ซิตี้แทนนะ แล้วก็อีกสองศพก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร แต่อาจจะเป็นผู้ชายของอีแคทเธอรีนาที่แบบ แบบเอาเอามาเป็นผัวแบบผัวเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ชอบใจก็แบบฆ่าทิ้งแม่งแล้วก็กบทิ้งอะไรนี้นะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะ เพราะว่าอีแคทเธอรีนานิสัยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ใช่แล้วแคทเธอรีนานี่คือมันจะโผล่ใน จี ที เอ สามนะตอนแรกๆอะถ้าเกิดใครเล่นนะตอนแรกๆอะไอตัวผู้หญิงอะนั่นแหละนั่นแหละคือมันนะ แล้วก็อันดับที่สิบแล้วนะ อันดับที่สิบเอ็ดนะ ก็ถ้าเกิดคุณไปเล่นโป๊กเกอร์ในเมืองลาสเวนตูรัสนะ ในคาสิโนนะ คุณก็จะเห็นไพ่แล้วก็จะมีรูปของไอเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นสองตัวละครเนี่ยฮะ ตัวคิงกับตัวควีนนะ ก็จะเป็นตัวละครจาก จี ที เอ Vice City นะ ซึ่งไอ้นี่มันคือไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยคือริคาโด ดีแอสนะ ส่วนอีเสื้อชมพูนี่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นใคร เพราะว่าไม่ได้ติดตามภาคนี้ ไม่ได้เล่นภาคนี้ก็เลยไม่รู้นะ แต่รู้แต่ไอ้เสื้อเหลืองเพราะว่ามัน มันโด่งดังนะริคาโด ดีแอสนะ ประมาณนั้นนะ โอเคฮะ อันดับที่สิบเอ็ด แป๊บนึงนะ ผมขอสิบเอ็ด อันดับที่สิบสองนะ ก็ในเมืองลาสเวนตูรัสนะ ก็ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดคุณแบบมองไปดีๆ มันจะเห็นโรงแรมชื่อว่า V-Rock Hotel นะ ก็คือ V-Rock Hotel นี่ก็คือแบบมันเป็นชื่อสถานีวิทยุใน จี ที เอ Vice City นะ ก็จะเป็นแบบเหมือนชื่ออะไร วงนักวงนักร้องอ่ะ เป็นชื่อวงนักร้องแบบนักร้องนักร้องร็อกอ่ะ แบบ แบบนะ นะครับ แล้วมันก็มาโผล่ในนี้นะ มันชื่อ V-Rock Hotel นะ ก็เกิดใครอยากรู้ก็ ไปที่เมืองลาสเวนตูรัส แล้วก็ไปหากันเอาได้นะ ก็มันจะเป็นป้ายรูปตัว V แล้วก็มีหน้าเหมือนนกเหยี่ยวนกแร้งนะ แล้วก็เขียนว่า Rock Hotel นะ V-Rock Hotel นะ ก็คือมันจะเป็นชื่อสถานีวิทยุนะ ของ จี ที เอ Vice City นะ ก็เกิดใครเล่นภาคนั้นก็เปิดดูเปิดฟังได้นะ เพลงนี่แบบโคตรถุยเลย เป็นแต่ว่ามันเพลงมันร็อกไง ก็สนุกอยู่นะ ประมาณนั้น อันดับที่สิบสองแล้วนะ อันดับที่สิบสามนะ ก็เกิดในสุสานในเมืองซานเฟโรนะ ก็ถ้าเกิดคุณ ก็ถ้าเกิดคุณแบบ ตาดีๆ ก็จะเห็นป้ายเขียนว่า Rockstar Game แล้วก็ตามด้วย อาร์ ไอ พี Opposition นะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงสองพันสี่ นะ ก็ที่เขาเขียนมาอย่างนี้เพราะว่า Rockstar คือแบบเหมือนเขาจะเขียนแบบเหมือนยังไงแบบ เชิงว่าแบบล้อเลียนหรือแบบอวดอวดหน่อยว่าอะไรเงี้ยแบบเหมือน อาร์ ไอ พี แบบไอ้คู่แข่งของ Rockstar แต่ก่อนนะก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็คือเกมตั้งแต่เกม Grand Theft Auto ภาคแรกคือออกมานะจนถึง สองพันสี่ ก็คือ จี ที เอ San Andreas ออกนะ ก็จะถึงประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนั้นอ่ะก็คือเขาจะแบบเหมือนอวดนะว่าว่าแบบชนะคู่แข่งอะไรเงี้ย อาร์ ไอ พี อะไรอย่างงี้นะ โอเค แล้วก็มาถึงอันดับที่สิบสี่นะก็ไม่แน่ใจว่ามัน มันมันเป็นอันที่เด็ดหรือเปล่านะก็สำหรับคนที่รู้นะรู้แล้วก็ไม่ต้องบอกนะ ก็นี่ฮะ ก็ถ้าเกิดใครเล่น จี ที เอ San Andreas นะก็มีคนเขาบอกมาว่ามันมี Bigfoot ใน จี ที เอ San Andreas นะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นตัวตัวนะคือมันเป็นแผนที่แล้วแบบ คือเนี่ยมันจะเป็นรูปเท้าใหญ่ๆนี่นะก็คือเนี่ยมันจะเป็นเท้าคล้ายๆของเท้า Bigfoot นะ ก็คือผมว่า Rockstar Games ก็คงจะปรับเปลี่ยนแก้ไข map ตอนที่แบบข่าวมันกำลังออกเขาก็เลยแบบเปลี่ยนให้เป็นอัปเดตใหม่ก็เลยเป็นทำเป็นรูปเท้านะ ถ้ามองดีๆมันจะเป็นเหมือนรูปเท้านะ เนี่ยมันจะเป็นเท้าเหมือนของ Bigfoot นะเนี่ยฮะมันจะอยู่แถวๆเนี้ยฮะ นี่คือลอสซานโตสใช่ไหมเนี่ยนี่คือลอสซานโตสแล้วก็ให้คุณขับรถมาเรื่อยๆจนถึงไอ้ตัวแถวเนี้ยฮะ ถึงกับขอบเนี้ยฮะก็จะเห็นแล้วก็มันจะเป็นรูปเท้าเห็นไหมฮะ มันก็จะประมาณนั้นนะ ก็คือมันก็คือ Bigfoot ในเกม จี ที เอ San Andreas นะแต่แบบไม่ได้เป็นตัวเป็นตนนะ ก็จะประมาณนั้นนะ โอเคผมว่าก็น่าจะหมดแล้วนะก็เกิดใครอยากไปดูอีกเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับ เอ่อ Easter egg ใน จี ที เอ นะคือไม่ใช่ของวิกิโดยเฉพาะแบบมันไม่ใช่ของวิกิโดยตรงนะแต่ว่ามันจะเป็นเอ่อเว็บ เว็บของเกมอะแต่ว่ามันจะรวม Easter egg ของ จี ที เอ ทั้งหมดเลยนะก็คือผมเอามาไม่หมดหรอกเพราะว่ามันเยอะนะ คือมันเป็นบอร์ดของอังกฤษภาษาอังกฤษผมคือผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ก็คือก็แปลเอา มั่วๆเอานะก็แปลแบบได้มั่งไม่ถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ต้องขออภัยนะก็อย่าว่ากันนะ โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์ Subscribe แชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้ผมแบบบอก Easter egg อันไหนอีกนะก็แบบถ้าเกิดคุณเจอ Easter egg ในเกม จี ที เอ แซงก็คือคุณก็บอกมาได้ว่าเอ้ยตรงนี้มันมี Easter egg อยู่พาไปดูหน่อยอะไรนี้ก็บอกกันมาได้นะก็คือไม่แน่ผมอาจจะพาคุณไปดูใน Easter egg ใน จี ที เอ ก็ได้นะแต่แบบอาจจะยังไม่ถึงเมืองลาสเวนตูรัสนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำภารกิจไปถึงเมืองนั้นนะก็อาจจะต้องรอกันหน่อยนึงนะก็คงจะพาไปดูภารกิจไปดู Easter egg ในลอสซันโตสก่อนละกันก็คงจะต้องรอกันหน่อยนะ ก็ถ้าเกิดผมทำก็เดี๋ยวจะได้เห็นผมก็จะเดี๋ยวก็จะคลิปมันก็จะโผล่มาเองนะโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็โปรดกด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ